ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตาเบาๆ พอสบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7 ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ จำภาพ องค์พระกลางดวงแก้ว ที่ท่านนั่ง ขัดสมาธิเจริญสมาธิภาวนา ภาพมองจากด้านบน ลงไปด้านล่าง น้อมไปในกลางกายนะจ๊ะ จำภาพนี้เอาไว้ให้ดี ดูบ่อยๆ ทำความคุ้นเคย เวลาเรานึกน้อมไปในกลางกายเนี่ยมันจะง่าย และภาพนี้มันก็จะคล้ายๆ กับภาพ ภายในซึ่งเมื่อ ใจของเราหยุดดีแล้วนะ เบื้องต้นจะเห็นคล้ายๆอย่างนี้ แล้วต่อไป เมื่อใจเราหยุดนิ่งได้ สมบูรณ์ขึ้น มันก็จะชัดมากเข้า แล้วก็สามารถเข้าไปอยู่ในกลางกายท่าน ได้อย่างสบาย เมื่อท่านขยาย กายของท่านออกไปทุกทิศทุกทาง เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพ ที่จะทำให้ใจเราบริสุทธิ์ ใจใสใจหยุดนิ่งนะจ๊ะ ดูบ่อยๆ ทำความคุ้นเคยบ่อยๆ ต่อไปการวางใจในกลางกายก็จะง่ายเข้า จะคุ้นเคย ภาพองค์พระนี่แหละ เป็นภาพที่ พญามาร ไม่อยากจะให้ ทุกๆคนได้ มักจะเอาภาพอื่นมาแทรก ภาพคนภาพสัตว์ภาพสิ่งของให้เราไปคุ้นเคยกับภาพเหล่านั้น ภาพธุรกิจการงาน ภาพ ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ภาพ ที่ทำให้เราเกิดความกลุ้มความกังวลใจอะไรต่างๆเหล่านั้น เป็นต้น มักจะให้เราไปคุ้นอย่างนั้น และโดยเฉพาะในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน จะมีภาพหลากหลาย ที่หล่อหลอมชีวิตของเรา ให้ห่างไกลจากภาพ องค์พระภาพ ดวงแก้วดวงธรรม จะหล่อหลอมชีวิตของเราเรื่อยไปเลย ตั้งแต่ตื่นนอนกระทั่งเข้านอน หลับไปบางทีฝัน เห็นภาพ ที่ถูกหล่อหลอมตอนกลางวัน อย่างนี้ก็มี ที่นี่มันก็เป็นอันตราย ในวันสุดท้ายของชีวิตเรา ไอ้ภาพที่เราหล่อหลอมเอาไว้มาก มันมักจะมาปรากฏ ให้เราเห็น ตอนที่เราอ่อนแอ โดยโรคภัยไข้เจ็บ มันจะขยับเขยื้อนเคลื่อนกายอะไรก็ไม่ค่อยจะไหวกันแล้วเนี่ย เหมือนบุรุษมีกำลัง10 คนตรึงติดเอาไว้เลย ร่างกายอ่อนแอ ใจก็จะอ่อนเปลี้ยไปด้วย แต่ถ้าหากว่า เราสั่งสม ภาพ องค์พระดวงแก้วความดี เอาไว้บ่อยๆมากๆภาพแห่งความดีหรือภาพสรุปความดี เป็นดวงแก้วเป็นองค์พระหรือองค์พระในกลางดวงแก้วนะ พอถึงในยามคับขัน ไม่ว่า จะเกิดอุบัติเหตุ หรือยามป่วยไข้ เราคุ้นเคยกับภาพเหล่านี้ก็จะมาปรากฏตอนนั้นแหละมันจะแวบมาเลย มาปกป้องผองภัย มาทำให้ใจเราเนี่ยมีที่ยึดที่เกาะที่พึ่ง แล้วก็พลอยจะทำให้ใจเราใส สว่าง มีปีติ มีกำลังใจ ไม่หวาดหวั่นในมรณะภัยหรือภัยใดๆทั้งสิ้น ใจจะชุ่มชื่นชื่นบาน และภาพสุดท้ายนี้ ก็จะนำเราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ จะพาเราไปสู่ปรโลกอย่างสง่างาม แล้วก็ไปดี ดังนั้นภาพนี้นะควรสั่งสมเอาไว้ให้มันเยอะๆนะลูกนะ ทีนี้เรามองไปดูที่บ้านของเราเนี่ย ภายในบ้านน่ะ มีภาพอะไรที่ มันหล่อหลอมชีวิตให้เรามองมั่ง ภาพขวดเหล้าภาพขวดเบียร์ ซึ่งเขาดีไซน์ออกมาแบบสวยๆทั้งนั้น ภาพปฏิทิน หรือ ภาพตามหนังสือต่างๆที่ มีการเข่นฆ่าฆาตกรรม นำมาซึ่งความเร่าร้อนใจอะไรต่างๆเรากลับไปดูกันซะ สิ่งที่อยู่ในบ้านนั้นนะมันจะหล่อหลอม ซึมซับชีวิตเราอย่างไม่รู้สึกตัวทีเดียว ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่านว่าเป็นเสนียดชีวิต ในภาพเหล่านั้น ที่จะต้องควรเอาออกจากบ้าน เพื่อสร้างบ้านให้มันมีเสน่ห์ขึ้นมา ให้มันเป็นสิริมงคลขึ้นมา ทั้งตัวเราแล้วก็สมาชิกทุกคนในบ้าน เพราะฉะนั้นองค์พระใสๆนี้นะลูกนะ ที่อยู่ในกลางดวงแก้ว อย่างใดอย่างหนึ่งหรือในสองอย่างเวลาเดียวกัน จะเป็นภาพ ที่นำให้เราเข้าไปถึงความสุขที่แท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งคู่ควรกับชีวิตของเราและชาวโลกทั้งหลาย ความบริสุทธิ์ และกับปัญญาบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งเห็นจริง ไปตามความเป็นจริงของชีวิต จะเกิดขึ้น เมื่อใจเราบริสุทธิ์ แล้วก็จะนำเราเข้าไปถึง แผนผังของชีวิต คือดวงธรรมภายใน เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหมกระทั่งกายธรรม ในหลายๆระดับ โคตภูโสดาสกิทาคานาคาอรหัตโนน ภาพนี้จึงเป็นภาพที่ควรจะหวงแหนเอาไว้นะลูกนะ ทนุถนอมเอาไว้ ประคับประคองให้อยู่กับใจเราเนี่ยให้มันนานที่สุด นี่คือสิ่งที่จะต้องมีไว้ เมื่อเราไม่อาจจะหลีกเลี่ยง ภาพ ที่เราไม่ต้องการ ที่ชวนให้ใจหมอง เราหลีกเลี่ยงมันไม่ได้ ก็ต้องอยู่กันด้วยกันไป อย่างมีหลักของชีวิต คือภายในของเราก็มีองค์พระใสๆดวงตา แม้จะเป็นทางผ่านของภาพ ต่างๆมันก็เป็นแต่เพียงสักแต่ว่าคือดูไปอย่างนั้น เห็นก็เห็นไปงั้นๆมันก็ไม่ได้ดึงดูด ตาดึงดูดเข้ามาถึงจิตใจเรา มาแช่อิ่มอยู่ในใจ หรือมาบังคับจิตบังคับใจเราตกไปเป็นทาสของภาพเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นเหตุการณ์เหล่านั้นได้ ถ้าเรามีภาพพระ กลางดวงแก้ว อยู่ภายในกลางกายฐานที่7ของเรานะจ๊ะ นี่คือสิ่งที่ สำคัญนะลูกนะสำหรับชีวิต ของตัวเรา ซึ่งชาวโลกเขาขาดแคลน เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย เพราะขาดการขยายความรู้อันนี้ออกไป จะขยายก็ต้อง เหมือนกับ ต้องแอบแอบทำลักลอบ ทำความดีกันไป จะไปเปิดเผยกันแบบ ที่เขาทำภาพไม่ดีขึ้นมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้ ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมากีดมาขวางมากัน ให้การขยายภาพสิ่งที่ดีๆนี้นะออกไปนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ น่าสังเกต เพราะฉะนั้น ภาพ องค์พระกลางดวงแก้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ ควรจะหวงแหนเอาไว้ และควรจะขยายกันต่อไป เพราะชาวโลกขาดแคลน จริงๆแล้วก็อยากจะได้ภาพที่ดีๆอย่างนี้นะ ที่จะทำให้เขาสมหวังในชีวิต เข้าถึงความสุขที่แท้จริง เข้าถึงความจริงของชีวิต แต่เขาก็ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนนะ ดังนั้นนะเมื่อ เรา มาเรียนรู้ได้ก่อน เมื่อเรียนรู้แล้วเข้าถึงแล้ว ก็นำไปขยายกันต่อไปเผยแผ่กันต่อไป เป็นการให้ธรรมทาน การให้ธรรมทาน เป็นการให้ที่ยิ่งกว่าการให้ทรัพย์สินเงินทอง ข้าวปลาอาหาร หรือสิ่งใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าการให้อย่างนี้ เป็นการให้ที่ทำให้เขาดับทุกข์ ทางใจได้ ให้เขาเข้าถึงความสุขความสมหวังในชีวิตได้ และทำให้เขาทำความเห็น ให้ถูกต้อง ตรงต่อหนทางพระนิพพาน เป็นความเห็นที่ตรงร่องรอยของบัณฑิต ของนักปราชญ์ทั้งหลาย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น เพราะฉะนั้นทำภาพนี้ให้ได้นะลูกนะ ให้มันปรากฏ อยู่ในกลางจิตกลางใจ กลางกายของเรา จำไม่ได้เราก็ลืมตาดู พอจำได้ก็หลับกันไปใหม่ เนี่ยตรึกไปนึกไป ก็เท่ากับเราสั่งสมภาพเหล่านี้เอาไว้ในใจ ให้กลางกายเราเป็นอัลบั้มเก็บภาพ เก็บฟิล์ม ที่ดีๆภาพดีๆเอาไว้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นล้านล้านภาพ ล้านล้านครั้ง ทุกครั้งที่เราบันทึกภาพนี้ไว้กลางกายกลางใจ กระแสทานแห่งบุญก็บังเกิดขึ้นทุกครั้งนั่นแหละ เป็นบุญที่เกิดจากการเจริญภาวนา ซึ่งแต่เดิมหลีกเลี่ยงไม่ใช้คำนี้เนี่ย ก็เพราะว่าเกรงว่ามันจะหนักไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึง การเจริญภาวนา ที่จะนำมาถึงแสงสว่างภายใน แสงสว่างภายใน ที่จะทำให้เรามองเห็นชีวิตได้ชัดเจน เมื่อเราหลับตาแล้วมองผ่านแสงสว่างนี้ ไปมองดูชีวิตของเราหรือของใคร มันจะชัดเจน มันจะแจ่มแจ้งนะลูกนะ ตอนนี้เราก็หยุดตรึก นิ่งนิ่ง อยู่ที่กลางองค์พระใสๆ กลางดวงใสๆ ดูไปเพลินๆ อย่างสบายๆ ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ที่สร้างมหาธรรมกายเจดีย์เอาไว้ ประดิษฐานพระธรรมกาย ประจำตัวจำนวนมากๆ ก็เพื่อเอาไว้ให้ดู เอาไว้ให้จำ เอาไว้ระลึกนึกถึง ก็คงจะมีสักองค์นึงนะ ที่มาปรากฏอยู่ในกลางกายกลางใจ ซึ่งจะนำไปสู่ สุคติ ภพเบื้องหน้า หรือนำไปสู่ภพอันพิเศษ หรือนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง เข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว นี่ก็เป็นวัตถุประสงค์อย่างหนึ่ง ในการที่สร้างพระธรรมกาย ประจำตัวบังเกิดขึ้นมานี่แหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรานึกไปเรื่อยๆนะลุงนะ ภาคบ่ายนี้ เราจะทำใจให้ใสๆ แล้วก็จะน้อมเอาปัจจัยไทยธรรม ที่เราจะนำมาบูชาธรรมก็ดี มาสร้างพระธรรมกายประจำตัว ถวายพระเถรานุเถระก็ดีเนี่ย เราจะไปเอาบุญละเอียดกันชั้นหนึ่งก่อน คือน้อมไปถวาย เป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว เราจะอาราธนา มหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และคุณยายอาจารย์ของเรา พร้อมกับทีมงานของหลวงปู่ อาราธนา ให้ท่าน ได้มาคุมบุญในพวกเรา แล้วก็นำพวกเราพร้อมทั้งเครื่องไทยธรรม ไปถวายเป็นพุทธบูชา และก็กลั่นแก้ไข ถ้าทำเห็นจำคิดลุงเราให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ หลุดพ้นจาก วิบัติบาศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมาร ที่มาเป็นอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตของเรานะ ที่เขาทำเอาไว้เนี่ย มันนับภพนับชาติไม่ถ้วน กิเลสบังคับ ให้สร้างกรรม แล้วก็มีวิบาก ทำครั้งหนึ่งก็ต้องเอาไปใช้กันอีกหลายครั้ง แล้วก็ต่างกรรมต่างวาระของเราอีก ก็ต้องอีกกันหลายๆครั้ง ในแต่ละอย่าง แต่ละกรรมแต่ละวาระ นะแต่ละอย่างนะเอาไปใช้กันหลายๆครั้งเลย แล้วเราเกิดมานับภพนับชาติไปทั่วนะ ชาติหนึ่งก็ทำกัน ตั้งเยอะแยะทางกายทางวาจาทางใจ มากมายกายกองทีเดียว แล้วก็นับชาติกันไม่ถ้วนอีกก็เอานับไม่ถ้วน คูณก็นับไม่ถ้วนนั่นแหละ ใช้ไปแล้วก็มี กำลังที่จะใช้อยู่ก็มี แล้วที่จะต้องไปใช้ก็ต่อในอนาคตก็มี ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันอนาคตนะ มันติดเป็นผังสำเร็จ เป็นระเบิดเวลาของชีวิต ติดอยู่ในกลางกายของเรานะเยอะแยะไปหมดเลยนะ จะเห็นได้ก็ต้องเข้าวิชาธรรมกาย ถึงจะไปรู้ไปเห็นไปถอดไปถอนกันไปว่าโชคดีเพราะว่า เราได้มีโอกาสได้แก้ไขตัวของเราเอง และถ้าหากว่า เราเข้าถึงธรรมกายได้ ในศึกษาวิชาธรรมกาย เราก็สามารถแก้ไขตัวของเราเองได้ แก้ไขไป มองย้อนหลังอดีตปัจจุบันอนาคต มองทบไปทวนมาแก้ไป กันไปเก็บไป ให้มันใสให้มันสะอาดมันจะได้ไม่ติดไปในภพเบื้องหน้า ภพเบื้องหน้าเราก็จะได้มีความพร้อม ที่จะลงมาสู่สมรภูมิแห่งการสร้างบารมี ที่จะไปรื้อวัฏฏะหรือไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั่นแหละ มันจะพร้อมในทุกๆด้านทีเดียวแหละ นี่เป็นสิ่งสำคัญนะลูกนะ ถ้าเรามีความพร้อมเวลาลงมาแล้วมันองอาจ มันสง่างาม แล้วมันจะมีความสุขกันตั้งแต่เกิดไปเลย ในทุกอนุวินาที นี่นะจ๊ะ ถ้าเราทำชาตินี้ให้มันดีจนกระทั่งหมดอายุไข ชาติต่อไปมันก็จะดีตลอดไปเลยนั่นแหละ แล้วก็จะดีเพิ่มขึ้นไปทุกชาติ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  เพราะฉะนั้นลูกทุกคนมีบุญมาก ที่มาได้ยินได้ฟัง เรื่องราวกันอย่างนี้ ถ้าเทียบกับปริมาณของมนุษย์ทั่วโลก โดยไม่ต้องไปวัดจำนวนสรรพสัตว์ใน จักรวาลอื่นๆในแสนกว่าจักรวาลอนันตจักรวาล 6,000 กว่าล้านคนเนี่ย ก็มีเพียงหยิบมือเดียวที่มาได้ยินได้ฟัง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีบุญอย่างนี้แล้ว เราก็จะต้อง รักษาบุญของเราเอาไว้ ได้ยินแล้วก็นำไปปฏิบัติ นำไปขยายไปเผยแผ่ ทำให้มัน เกิดขึ้นมาให้ได้ สิ่งใดที่ ใครก็เคยทำได้ ในสิ่งที่ดีๆ เราก็ควรจะทำได้ สิ่งใดที่ใครเขาไม่เคยทำได้ เกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกาย หรือเป้าหมายอันสูงสุด เราก็จะต้องทำให้มันได้ นี่แหละถึงจะสมกับเป็นนักรบกองทัพธรรมต้องมีหัวใจอย่างนี้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันอาทิตย์อย่าขาด ทั้งเช้าทั้งบ่ายนั่นแหละ เราจะได้ยินได้ฟังในสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟัง ได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ทบทวนของเก่าตอกย้ำซ้ำเดิมนะครับไป ความสงสัยอันใดที่มีอยู่ในใจมันก็จะได้หมดสิ้นไป มันจะทำให้เราเบิกบานมีปีติ แล้วก็จะได้ทำความเห็นให้มันถูกต้อง การดำเนินชีวิตของเราจะได้ถูกต้องต่อจากนี้ไป จนกระทั่งหมดอายุไข เราจะได้ใช้ ชีวิต ที่ มีเวลาอย่างจำกัดในกายมนุษย์ทุกอนุวินาที ให้เป็นไปในการสร้างบารมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทั้งบุญญกริยาวัตถุ10ประการ แล้วก็ กุศลกรรมบท10ทำทั้งตัวเองแล้วก็จะไปชวนคนอื่นเข้ามาทำด้วย และเมื่อถึงวันสุดท้าย เราจะได้จากโลกนี้ไปอย่างสง่างาม ผ่าเผย ยิ้มแย้มแจ่มใส ไปดีไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ อย่างที่ เราได้ตั้งความปรารถนากันร่วมกันนั่นแหละ ตอนนี้รักษาใจให้ใสๆนะลูกนะ ให้ใจใสๆให้ใจสว่างไสว นึกน้อมในใจ ว่าเครื่องไทยธรรมที่เรานำมานี้เนี่ย เป็นปัจจัยที่หามาด้วยความยากลำบาก ในยามนี้ แต่ว่า เรามี หัวใจใหญ่ และมีดวงปัญญากว้างไกล จะไปเอาดีในภพ ต่อๆไปในเบื้องหน้านับภพนับชาติไม่ถ้วน จะเอาสิ่งนี้เนี่ยฝากฝังเอาไว้ ในพระพุทธศาสนา ในพระรัตนตรัย ในทักขิไณยบุคคล ในเนื้อนาบุญ เอาติดไปในภพเบื้องหน้า เราได้เรียนรู้มาว่าการทำถูกหลักวิชานั้นน่ะ ทำน้อยก็ได้ผลมาก ทำมากก็มากเป็นนับทวี เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาปัจจัยนี้เนี่ย เอาไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย นับพระองค์ไม่ถ้วน โดยอานุภาพอันไม่มีประมาณ ของ พระรัตนตรัยภายในมหาปูชนียาจารย์ อันน้อมไม่ถวาย ให้ทั่วถึงกันให้หมดเลยสุดรู้สุดญาณ และจะได้นำบุญนี้มาอธิษฐานจิต ให้เราได้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง ทั้งในปัจจุบันชาติ และในภพชาติถัดไปในอนาคต ทั้งตัวเอง ทั้งหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว บรรพบุรุษ บุพการี หมู่ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน ละโลกไปแล้วไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม ขออานุภาพแห่งพระธรรมกายมหาปูชนียาจารย์ จะนำบุญนี้นะ ไปให้แก่หมู่ญาติดังกล่าว บรรพบุรุษบุพการี พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องของเราเป็นต้น ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย ที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมาก ที่มีสุขมากแล้วก็ให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ตลอดแสงโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ภพทั้งสามกามภพ รูปภพ อรูปภพ 31 ภูมิกำเนิดทั้งสี่ ชลาพุชะอันดชะ สังเสทชะ โอปปาติกะ ก็ให้ได้มีส่วนแห่งบุญ ที่เราได้อุทิศแบ่งปันไปนี้เนี่ย ที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อย มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ มีสุขน้อยก็ให้สุขมาก มีสุขมากแล้วก็มา เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แล้วก็ นึกแบ่งปันไปอย่างนี้ แล้วก็ทำใจให้หยุดนิ่งๆ ให้ใจใสๆ อธิษฐานจิตตามใจชอบของเราไปทุกๆคนนะลูกนะ